ท่านผู้ชมคะแนน X แปด X เก้าสิบห้า J ออกมาแล้วนะครับ แล้วคุ้มไหมถ้าจะข้ามไปเล่นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวของ X เก้าสิบ J นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเผยคะแนนรวมถึงเปรียบเทียบให้ฟังครับ สักครู่มาเจอกันครับ ครับ สวัสดีครับ ผม pek นครนะครับ เจ้าของช่องนี้ pek นคร พี เค นนหนูคอควายรอเรือนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง เอ่อไม่ใช่นะครับ ผมก็เข้ามาดูในตัวของ Rthing ในส่วนของ Exclusive นะครับ อ่า ก็มีผล test ของตัว X เก้าสิบห้า J หรือตัว Premium LED TV ตัวท็อปสุดของ SONY นะครับ ออกมาแล้วนะครับ คะแนนของเขา ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และสิ่งที่เขาดีทำได้ดีมากๆนะครับ คือในเรื่องของคอนตัวของ reflection นะครับ คือตัวของการป้องกันการสะท้อนนะครับ เขาทำได้ดีมากนะครับ ส่วนอื่นที่ว่าคะแนนของเขาโด่งขึ้นมาเลยเหมือนกันก็คือในเรื่องของการดูพวก รายการทีวี เอช ดี ธรรมดานะครับ รวมถึงตัวของกีฬานะครับ สปอร์ตทั้งหลายเนี่ยก็คะแนนของเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ และ ถ้าเอามาเทียบกับตัวของ X เก้าสิบ J นะครับ ก็ วิเคราะห์กันออกมาแล้วนะครับเขาก็ แนะนำว่า นะครับ แนะนำว่าตัวของ X เก้าสิบห้า J นะครับ X เก้าสิบห้า J เนี่ยจะให้ความสว่างได้สูงเหมาะที่จะใช้กับห้องที่ เป็นห้องรับแขก ห้องที่มีแสงสว่าง รวมถึงห้องที่มีตัวของประตูหน้าต่างที่มันมีแสงนะครับ ที่สามารถสะท้อนไปที่จอของท่านได้นะครับ เราใช้ตัวของ X เก้าสิบห้า J เนี่ยจะ work กว่าตัวของ X เก้าสิบ J นะครับ ที่การป้องกันการสะท้อนน้อยกว่านะครับ รวมถึงสิ่งพิเศษอีกอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับตัวของ X เก้าสิบห้า J ก็คือในเรื่องของ ขาตั้งของเขานะครับ ขาตั้งของเขาจะมีสิ่งที่เป็นพิเศษนะครับ เพียงแต่ขาตั้งที่ว่าพิเศษนี้จะ ล้ออยู่กับตัวของขนาดนะครับ เอาอย่างนี้ก่อน ขนาดของตัว X เก้าสิบห้า J เขา เหมือนกับตัวของ SONY ได้วางตัวของ กลุ่มเป้าหมายไว้แตกต่างกันหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวของ X เก้าสิบ J นะครับท่านผู้ชม X เก้าสิบ J จะมีขนาด ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบห้า และสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้า นะครับในขณะที่ตัวของ X เก้าสิบห้า J นะครับ เขาจะเริ่มมีขนาดเริ่มต้นเลยนะครับ คือขนาด หกสิบห้า แล้วก็ขยับขยับไป เจ็ดสิบห้า แล้วก็ขยับไปสูงสุดที่ แปดสิบห้า นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ขนาดสูงสุดที่ไปได้คือขนาด แปดสิบห้า นิ้วนะครับ และ ที่ผมเห็นเรื่องของขาตั้งนะครับเรื่องของขาตั้งตัวของ X เก้าสิบห้า J นะครับ X เก้าสิบห้า J ตัวของขาตั้งของเขา ในส่วนที่เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า เนี่ยเราจะ เลื่อนนะครับตำแหน่งได้ เลื่อนตำแหน่งได้ไม่พอสามารถยกให้สูงขึ้นมาเพื่อที่จะวางตัวของ ตัว soundbar ข้างล่างได้นะครับก็จะมี option พิเศษอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนในเรื่องของคุณภาพ ด้านอื่นนะครับถ้าเทียบกันนะครับโดยรวมเขาสูงกว่าจริงแต่ว่าตัวของค่า contrast นะครับค่า contrast ค่า gray นะครับการคุณภาพของสีเทาเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของ gradient นะครับทาง X เก้าสิบ J จะเหมาะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกกันประมาณนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูในห้องที่เราควบคุมแสงสว่างได้คือในห้องที่มืดนะครับในห้องที่มืดเพื่อให้ได้ระดับสีดำที่ดูดำกว่านะครับมีคุณภาพมากกว่าแนะนำให้ใช้เป็น X เก้าสิบ J นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากว่าท่าน เอาไปใช้กับตัวของห้องที่อย่างที่บอกห้องรับแขกห้องที่มีแสงสว่างนะครับและต้องการสู้กับตัวของหลอดไฟตัวกับแสงสว่างภายนอกนะครับตัว X เก้าสิบห้า J ก็จะเหมาะกว่านะครับในขณะ เอช ดี อาร์ Brightness in Game Mode นะครับเนี่ยผมผมบอกเรื่อง ค่าความสว่างที่ทาง อาติงวัดออกมาได้ให้ท่านผู้ชม ดู ฟังค่านะครับฟังค่าของเขาอย่างตัวของ เอช ดี อาร์ Brightness นะครับก็คือความสว่างในตอนที่เป็น เอช ดี อาร์ นะครับก็คะแนนอยู่กันเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า เก้าสิบห้า นี่ แปดจุดเก้า นะครับความสว่างของ X เก้าสิบ J นะครับ เอช ดี อาร์ Brightness อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ nit นะครับแคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ขณะที่ตัวของ X เก้าสิบห้า J สูงขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับตอนคือ nit นะครับนี่คือในตัวของ เอช ดี อาร์ Brightness นะครับตัว เอช ดี อาร์ Brightness ในส่วนของ Game Mode นะครับก็แทบไม่ต่างกัน เก้าสิบ J เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวของ เก้าสิบห้า J หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ท่านผู้ชมโอ้โหต่างกันห้าร้อยนะครับในแต่ในส่วนของ Grayscale นะครับตัวของ อ๋อ Grayscale ตัวของ X เก้าสิบห้า J ก็ทำได้ดีกว่านะครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับส่วนของ เก้าสิบ J ได้ เจ็ดจุดสอง นะครับแต่ในส่วนของ Black Uniform เก้าสิบ J เจ็ดจุดห้า เอ้ย เจ็ดจุดแปด นะครับตัวของ X เก้าสิบห้า J หกจุดเก้า นะครับ Viewing Angle นะครับเอ่อตัวของ เก้าสิบ J แค่ ห้าจุดสาม นะครับตัวของ เก้าสิบห้า J หกจุดเจ็ด นะครับถึงจะเป็น วี เอ เหมือนกันนะครับมุมมองกว้างกว่านะครับในส่วนของการป้องกันการสะท้อนนะครับ Reflection นะครับ X เก้าสิบ J เจ็ดจุดหนึ่ง X เก้าสิบห้า แปดจุดเจ็ด นะครับ Pre calibrate เก้าสิบ เจ เก้า เก้าสิบห้า แปดจุดสี่ นะครับ calibrate แล้ว เก้าจุดห้า เท่ากัน นะครับ ในส่วนของการ upscale นะครับ สี่แปดศูนย์ พี เจ็ดสองศูนย์ พี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วก็ สี่ เค ในคะแนนเท่ากันนะครับ Color Gamut นะครับ ตัวของ เก้าสิบ เจ เจ็ดจุดเจ็ด เก้าสิบห้า เจ็ดจุดหก นะครับ Color Volume เจ็ดจุดสาม กับ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ตัวหลังคือตัวของ เก้าสิบห้า นะครับ Gradient เก้าสิบ เจ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เก้าสิบห้า แปดจุดแปด นะครับ Temporary Image Retention สิบ เท่ากัน Permanent Burn In Risk ความเสี่ยงต่อการ Burn In สิบ เท่ากัน เพราะไม่ใช่ โอ แอล อี ดี Response Time เก้าสิบ เจ แปดจุดสี่ เก้าสิบห้า เจ แปดจุดสาม นะครับ Flicker Free เก้าจุดห้า ทั้งคู่ Black Frame Insert หก ทั้งคู่นะครับ ส่วนของ Stutter หกจุดเก้า เจ็ดจุดหนึ่ง ยี่สิบสี่ พี Jitter นะครับ ก็ สิบ เต็มทั้งคู่ วี อาร์ อาร์ ตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนรอเฟิร์มแวร์นะครับ Input Lag เก้าสิบ เจ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนของ เก้าสิบห้า เจ เก้าจุดสอง Input Lag อ่า ถือว่าเร็วกว่าหน่อยนะครับ Support Resolution เก้าจุดเก้า เก้าจุดสอง เหมือนกันทั้งคู่นะครับ อ่า ตัวของ เอช ดี อาร์ H no no เอช ดี อาร์ นี่ก็รองรับเท่ากัน เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ตัว เก้าสิบห้า เจ มีแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวของ S อ่า รุ่นเดิมนะครับที่เป็น เอ็กซ์ เก้าพันห้าร้อย เอช ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ แต่ เก้าสิบห้า เจ มีแล้วนะครับท่านผู้ชม มีตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ให้เราแล้วนะครับ แล้วก็มีด้วยกัน สอง พอร์ต คือพอร์ต สาม กับพอร์ต สี่ นะครับ จะเป็น เอ อาร์ ซี หนึ่ง พอร์ต นะครับ ก็ อี อาร์ ซี มีทั้งคู่นะครับ เอ่อ เรื่องของลำโพง เก้าสิบ เจ ดีกว่านะครับ เจ็ดจุดหก กับ เจ็ดจุดสอง นะครับ ส่วนของ Distortion หกจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสาม เก้าสิบ เจ เพี้ยนมากกว่า Interface เหมือนกันครับ เพื่อใช้ตัว Google เอ่อ Google ที วี เหมือนกันนะครับ เป็นแอปของ SONY ของเขาก็เป็น Google ที วี แล้ว รีโมทก็ แปดจุดห้า เท่ากันนะครับ ที วี Console นะครับ เอ่อ Power Consumption นะครับ เก้าจุดห้า มากกว่านะครับ ก็นะครับ นี่คือภาพรวมของทั้งสองตัว แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นนะครับ ถ้าท่านต้องการคุณภาพนะครับ ทั้งดูหนังเล่นเกมในห้องที่แสงแสงต้องสู้กับแสงสว่าง ท่านอาจจะต้องถ้าต้องการคุณภาพมากๆนะครับ โดยโดยไม่ต้องข้ามไปเล่นตัวของ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็ต้องมองไปที่ตัว เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เจ นะครับ ส่วนถ้าท่าน ใช้ในห้องโฮมเธียเตอร์ที่ควบคุมแสงสว่างได้นะครับ ก็ประหยัดงบลงมานะครับ ได้สีดำที่ดำกว่านะครับ ก็เล่นตัวของ เอ็กซ์ เก้าสิบ เจ ได้ครับครับ และก็นี่ก็คือการเผยคะแนนและก็ข้อมูลการเปรียบเทียบดีๆนะครับ ระหว่างตัวของทีวี SONY ด้วยกันจากผม pek นครนะครับ รักชอบที่จะติดตามกันก็กด subscribe กันไว้ ช่องนี้ pek นคร พี เคนนท์ควายเราเรือนนะ รวมถึงฝากเพจด้วยนะครับ เพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้างไม่มิ้นมานะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วครับ จากสั่งไมค์ลอยมาแล้วนะครับ ตัวไมค์ลาวาเลียตัวเก่าน่าจะมีอะไรช็อตๆอยู่ก็คงจะ โลกกันไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ